ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆและสมาชิกทุกท่าน วันนี้เรากลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับ channel วิเคราะห์บอลคิวทองมามองบอลโดยมีผมอาจารย์ kendo dokoty จอดเถอะกูจะลง เป็นผู้ดำเนินรายการนะครับ ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอ แสดงความยินดีกับเพื่อนสมาชิก กับผลบอลเมื่อคืนด้วยนะครับ ที่ติดตามอาจารย์ Kendo ที่ห้อง VIP บวก อาจารย์ Kendo ให้กินเต็มอีกแล้วนะครับ เมื่อคืนอาจารย์ Kendo ให้โซเซดัดนะครับ ห้อง VIP บวก กินเต็มกันไปครับ แสดงความยินดีกับทุกท่านด้วยนะครับ ใครที่จะติดตามอาจารย์ Kendo ที่หน้า Facebook ก็ add friend ไปที่ kendokoty ได้เลยนะครับ หรือใครที่จะติดตามอาจารย์ Kendo ที่ หน้าไลน์ก็ dokoty789 ได้เลยนะครับ หรือใครจะเข้าเล่นเว็บเดียวกับอาจารย์ Kendo ก็ add ไปที่ @vipbiz789 ได้เลยนะครับ สมัครสมาชิกใหม่ตอนนี้รับฟรีไปเลยครับ 100% นะครับ add กันเข้ามาเยอะๆนะครับ สำหรับคิวทองมามองบอลในวันนี้นะครับ อาจารย์ Kendo จะพาไปวิเคราะห์เจาะลึก กับศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกและศึกฟุตบอลบุนเดสลีกานะครับ2คู่2ตัวเช่นเคยนะครับ วันนี้ ครับเราไปดูคู่แรกกันก่อนเลยนะครับ เป็นศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับ คู่ระหว่างลีดยูไนเต็ดพบกับ เวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับ ครับโดยทั้งคู่นะครับลงเตะมาแล้ว 11 นัดนะครับ ไปดูทางฝั่งลีดเจ้าบ้านกันก่อนนะครับ ลงเตะมาแล้ว 11 นัด ชนะ 4 เสมอ 2 แพ้ 5 ได้ 16 เสีย 20 นะครับ มี 14 คะแนนรั้งอันดับ 14 นะครับ ส่วนเวสต์แฮมทีมเยือนนะครับ ลงเตะมาแล้ว 11 นัด ชนะ 5 เสมอ 2 แพ้ 4 ได้ 18 เสีย 14 นะครับ มี 17 คะแนนรั้งอันดับ 8 นะครับ ส่วนฟอร์ม 5 นัดหลังสุด ของทีมลีดเจ้าบ้านนะครับ5 นัดหลังสุดชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 3 ส่วนฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของเวสต์แฮมทีมเยือนนะครับ ชนะ 3 แพ้ 2 ทุกถ้วยทุกรายการนะครับ ส่วนสถิติที่พบกันมานะครับ ล่าสุด 5 นัดนะครับ มีลีดชนะเวสต์แฮม 3-0 เวสต์แฮมเสมอลีด 1-1 ลีดชนะเวสต์แฮม 2-1 เวสต์แฮมเสมอลีด 2-2 และนัดล่าสุดนะครับเป็นลีด เปิดบ้านเสมอเวสต์แฮมไป 1-1 นะครับ ส่วนความน่าจะเป็นในวันนี้นะครับ ทีมลีดนะครับ ฟอร์มรวมๆของพวกเขาถือว่าเอาแน่เอานอนอะไรไม่ได้เลยนะครับ เพราะ 5 นัดหลังชนะเพียงแค่นัดเดียวนะครับ และแพ้ไปถึง 3 เกมด้วยกันนะครับ ส่วนทีมเยือนนะครับเวสต์แฮมฟอร์มรวมๆพวกเขานั้นถือว่าพอใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ 5 เกมหลังชนะมาได้ถึง 3 เกมด้วยกัน วันนี้บุกมาเจอทีมลีด ที่กองหน้าถือว่าคมนะครับ แต่กองหลังอ่อนยวบเหมือนกันนะครับ ดูแล้ววันนี้น่าจะใส่กันมันแน่นะครับ ส่วนเลทเปิดมาในวันนี้นะครับให้ลีดเป็นต่อปป-90นะครับ ต่อกับได้น้ำ96ราคาแบบนี้น้ำแบบนี้อาจารย์ kendokoty จอดเถอะกูจะลงก็ขอฟันธงไปที่ ลองเวสต์แฮมไปดีกว่าครับ ส่งบอลวันนี้กองหลังเหนียว หน้าก็พอใช้ได้นะครับวันนี้ดูแล้วไม่น่าแพ้ครับดีไม่ดีพลิกชนะกลับออกมาได้เลยนะครับ วันนี้ จึงให้ลองไปก่อนครับคู่แรกครับ ส่วนคู่ที่2ในวันนี้นะครับ อาจารย์ Kendo จะพาไปวิเคราะห์เจาะลึกกับศึกฟุตบอล ลาลิก้าเยอรมันนะครับ เป็นคู่ระหว่างโวฟบวกนะครับ พบกับ ไอทัชแฟรงก์เฟิร์ตนะครับโดยทั้งคู่นะครับลงเตะมาแล้ว10 นัดนะครับ เจ้าบ้านโวฟบวกก่อนนะครับลงเตะมาแล้ว10 นัดชนะ4เสมอ6แพ้ไม่มีนะครับได้16เสีย10มี18คะแนนรั้งอันดับ5นะครับ ส่วนไอทัชแฟรงก์เฟิร์ตนะครับลงเตะมาแล้ว10 นัดชนะ2เสมอ7แพ้1ได้15เสีย17มี13คะแนนรั้งอันดับ9ของตารางนะครับส่วนฟอร์ม5นัดหลังสุดของเจ้าบ้านกันก่อนนะครับโวบวกนะครับฟอร์ม5นัดหลังสุดชนะ3เสมอ2ส่วนฟอร์ม5นัดหลังสุด ของแฟรงก์เฟิร์ตนะครับเสมอ4แพ้1ส่วนสถิติที่เคยเจอกันมานะครับเราไปดูนะครับ5นัดหลังสุด สถิติที่เจอกันมาก็คือมีแฟรงก์เฟิร์ต แพ้โวบวก1-2นะครับโวบวกเสมอแฟรงก์เฟิร์ต 1-1แฟรงก์เฟิร์ตเสมอโวบวก 3-3 แฟรงก์เฟิร์ตแพ้โวบวก 0-2 และนัดล่าสุดนะครับโวบวกแพ้แฟรงก์เฟิร์ต1-2นะครับ ส่วนความน่าจะเป็นในวันนี้นะครับ โวบวกผลงานโดยรวมนะครับของพวกเขาช่วงนี้ถือว่าทำผลงานได้ดีเลยทีเดียวนะครับหลังจากที่ลงเตะมา10นัดพวกเขายังไม่แพ้ใครเลยนะครับและชนะมาได้4เกม จาก6เกมด้วยกันอีกด้วยนะครับส่วนทีมเยือนแฟรงก์เฟิร์ตนะครับผลงานภาพโดยรวมของพวกเขานั้นยังดูทรงๆครับหลัง7เกมหลังสุดนะครับยังไม่สามารถเก็บชัยได้เลยครับวันนี้ต้องบุกมาเจอกับทีมที่ถือว่าเล่นในบ้านได้ดีทีมหนึ่งเลยทีเดียวนะครับดูแล้วค่อนข้างลำบากครับวันนี้ ส่วนเลทเปิดมาในวันนี้นะครับ ให้วบบวกเป็นต่อปป-99นะครับ ดูราคาล่าสุดนะครับปป-99ต่อกับเสียน้ำ95นะครับ ราคาแบบนี้น้ำแบบนี้อาจารย์ kendokoty จอดเถอะกูจะลง ก็ขอฟันธงไปที่ต่อวบบวกไปดีกว่าครับวันนี้ เกมในบ้านซื้อความดุดันนะครับและเหนียวแน่นวันนี้ดูแล้วยังไงก็ไม่น่าแพ้นะครับ กองหน้าดี เบียดชนะได้แน่ครับวันนี้ 1 เม็ดก็กินเต็มแล้วนะครับ จึงให้ต่อไปครับคู่นี้ สรุปผล 2 ตัววันนี้นะครับที่อาจารย์ Kendo ให้นะครับคือให้ลองเวสต์แฮมและให้ต่อโวบวกไปครับรับทรัพย์แน่นอนครับวันนี้ ก่อนจบคลิปวันนี้นะครับอย่าลืมนะครับใครที่อยากได้คู่บอลแบบ VIP บวกบวก และ VIP รับแบบบวกบวกของอาจารย์ Kendo ก็แอดไลน์มาที่ dokoty789 ได้เลยนะครับที่อาจารย์ Kendo แปะไว้ข้างๆแล้วนะครับ หรือใครจะเข้าเล่นเว็บเดียวกับอาจารย์ Kendo ก็แอดไลน์ไปที่ @vipbit789 ได้เลยนะครับ สมัครสมาชิกใหม่ตอนนี้รับฟรีไปเลยครับ 100% นะครับแอดกันเข้ามาเยอะๆนะครับ สำหรับวันนี้คิวทองมามองบอลโดยผมอาจารย์ Kendo Kendo koty จอดเถอะกูจะลง ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ เล่นหากันแบบมีสติด้วยนะครับ เฮงๆรวยๆทุกท่านครับ วันนี้ สวัสดีครับ